สวัสดีครับเด็กๆ หลังจากที่เมื่อเช้านะครับ เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์ประจำตัวไปแล้ว วันนี้ครูทามมีกิจกรรมต่อเนื่องมาให้เด็กๆทำนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมเกมการศึกษานะครับ กิจกรรมนี้ชื่อกิจกรรมว่าเกมการศึกษาการ ตัด ติดจิ๊กซอว์ให้ตรงตาม สัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆ ซึ่งวันนี้นะครับครูทามยกตัวอย่างของน้องน้ำฝน ตอนนี้ให้เด็กหยิบใบงานชิปใบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ ที่จะมีรูปสัญลักษณ์ของเด็กๆแม็กไว้เป็นแผ่นอย่างนี้ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ ให้เด็กๆหยิบขึ้นมาเตรียมพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวครูทามจะพาทำกิจกรรมนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเกมการศึกษา เดี๋ยวครูทามขอแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมนี้ก่อนเลยนะครับ ไปดูกันเลย ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำกิจกรรมเกมการศึกษาในวันนี้ ชิ้นแรกก็คือ นี่เลยครับ ใบงานเกมการศึกษาที่ครูทามได้ปริ้นไว้ให้เด็กๆแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ครูทามยกตัวอย่างของน้อง น้ำฝนที่มีสัญลักษณ์เป็นวาฬมานะครับ อย่างที่สองนั่นก็คือชับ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  กรรไกรนั่นเองครับ เด็กๆนะครับ เวลาใช้กรรไกรเด็กๆต้องใช้อย่างระมัดระวัง และอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองด้วยนะครับ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือชวบ กาวนั่นเองครับ เด็กๆสามารถใช้กาวที่เด็กๆมีได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกาวในแบบที่ครูทามใช้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมกันเลยครับ จะได้แบบนี้ครับ เวลาที่เด็กๆตัดต้องตัดอย่างระมัดระวังนะครับ พอตัดแบบนี้เสร็จครูทามจะตัดตามเส้นปะนี้ เส้นปะนี้ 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 แล้วก็ตัดให้ออกมาเป็นทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลย เด็กๆเริ่มตัดจากตรงไหนก็ได้ตามที่เด็กๆถนัดเลยนะครับ ตัดให้ตรงเส้นด้วยนะ ครับนี่ถ้าเราตัดออกมาอันนี้จะขาดแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดตรงนี้หนึ่งที ครับเด็กๆ เมื่อเราได้องค์ประกอบของจิ๊กซอว์ส่วนนี้แล้วเรียบร้อยนะครับครูทามก็จะนำกาวนะครับ มาทาหลังอันนี้ทาหลังแผ่นจิ๊กซอว์แล้วนำมาติดให้ตรงกับ ช่องของจิ๊กซอว์ที่ครูทามได้เตรียมไว้ให้นะครับ ครูทามจะเริ่มจากแผ่นนี้ก่อนนะครับ เด็กๆติดไปเลยนะครับ ติดให้ตรงช่องนะครับ ถ้าเด็กๆตัดตรงจิ๊กซอว์จะตรงช่องพอดีเป๊ะนะครับ เด็กๆจะเริ่มติดตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเด็กๆไม่มั่นใจนะครับ ให้เด็กๆนำ จิ๊กซอว์นะครับเนี่ยถ้าเด็กๆไม่มั่นใจให้เด็กๆนำจิ๊กซอว์พวกนี้ มาวางก่อนว่าเอ๊ะถูกหรือเปล่านะวางลงไปก่อนอย่างนี้นะครับ ถ้าคนไหนที่มั่นใจแล้วสามารถติดได้เลยนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่มั่นใจให้นำจิ๊กซอว์ที่เราตัดเสร็จแล้วมาวางก่อน แล้วค่อยหยิบออกมาทีละชิ้น อย่างนี้นะครับ เหมือนที่ครูทำ ทากาว ทากาวแบบนี้นะครับ ติดลงไปตรงช่องนะครับ นี่เห็นไหม ติดลงไปให้สวยงาม ต่อมาแล้วก็หยิบออกทีละชิ้น นี่แบบนี้ แล้วก็นำทากาวมาทา แบบนี้นะครับ แนะนำกลับไปติดในช่องที่เราวางไว้เมื่อกี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือ จิ๊กซอว์ ที่เป็นเกมการศึกษาที่ครูทามได้ทำไว้ให้เด็กๆนะครับ เด็กๆครับ หลังจากที่เราใช้ กรรไกรกาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้อง เก็บให้เรียบร้อย โอเคไหมครับ โอเคนะครับ สวยไหมเอ่ย เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ครูทามสอนเด็กๆทำกิจกรรมเกมการศึกษาสนุกไหมเอ่ย แล้วเด็กคนไหนทำได้บ้างยกมือขึ้น เก่งมากครับ ไหนลองโชว์ผลงานให้ครูทามดูหน่อยโชว์ขึ้นมาพร้อมกันเลย เก่งมากครับเด็กๆ อย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่เราใช้อุปกรณ์พวกนี้เสร็จแล้ว เราต้องเก็บให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยและใช้ได้นานนะครับ และที่สำคัญนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและส่งมาในไลน์ให้ครูทามได้ดูด้วยนะครับครูทามอยากเห็นผลงานของเด็กๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมเกมการศึกษาครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย